มาพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาป่า ใส่ตีนไก่ใส่ก้อนเลือดค่ะโรยด้วยพริกป่นเผ็ดๆนะคะพี่น้องค่ะ เอากินนำกันเด้อ อืม มันเผ็ดเนาะ อืม แซ่บหลาย มื้อนี้กินเส้นกลางค่ะพี่น้อง เส้นกลางนี่ลูกค้ามากมากพี่น้องค่ะ มันดีดน้ำดีคัก มันเข้าไปนำกันนะคะ กินนำกันเด้อ อื้อหือ อืม ตีนไก่มั้ยพี่น้อง เปื่อยๆ กินคำเพื่อเอาค่ะ ว่าคำดอกเด็กเลย อืม น่าจะเที่ยงคืนเลยเหรอคะ อืม อืม หน่อไม้ฝรั่ง อืม หวาน หวานแซ่บ เส้นมันดีดน้ำดีด้วยพี่น้อง เป็นขนมจีนแห้ง แป้งสดบ่ผ่านกระบวนการหมักด้วยค่ะ คนป่วยเป็นมะเร็งสามารถกินได้นะคะพี่น้องคะบ่ท้องอืด บ่ใส่สารกันบูดพร้อมค่ะ ไม่ใส่สารฟอกสีด้วยนะคะ แซ่บ แบบนี้ค่ะ ขนาดสองร้อยกรัมนะคะพี่น้อง ขนาดสองร้อยกรัม ขนมจีนแห้งแป้งสดนะคะพี่น้องค่ะ ซื้อสาม แถมหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรีโอนนะคะ มีเส้นกลางแล้วก็เส้นอวบใหญ่นะคะ เส้นกลางขายดีสุดค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ขนมจีน น้ำยาขนมจีนนะคะพี่น้องค่ะ นี่ ตัวนี้เลย ขายดีอันดับหนึ่งพริกแกงน้ำยาป่านะคะพี่น้องค่ะปรุงรสสำเร็จรูปนะคะ สูตรปลาร้าด้วยค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งแพ็คสองร้อยห้าสิบกรัมส่งฟรีโอนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ รีวิวเยอะมากแล้วก็ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะค่ะ แซ่บด้วยค่ะ สีสดน้ำนะ อืม นัวบ่พอข่อยห้วยบักพริกใส่ บักพริกป่นแม่พี่น้อง เผ็ดคัก เบิ่งพุ่นล่ะ มันดีดน้ำ อืม กินสุดหลวดเนาะพี่น้อง หิวข้าวไหมค่ะเมื่อมือไม่ได้กินข้าว อืม ตีนไก่ แซ่บตัวค่ะ ขาดถั่วงอก ถ้ามันมีถั่วงอกสิแซ่บกว่านี้พี่น้อง อืม สร้างบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อืม ขึ้นอยู่กับท้องห้อง แซ่บค่ะ เป็นเมนูชอบ กินยามใดก็บ่เบื่อพี่น้อง ขนมจีนน้ำยานะพี่น้องคะ แฮ่งเป็นขนมจีนที่แบบเหนียวนุ่ม แซ่บดีดน้ำดี แล้วก็น้ำยาที่เข้มข้นหอมไม่คาวนะคะพี่น้องคะ ครบเครื่อง ไม่ได้เห็นให้เฮากินได้หลาย แล้วก็เฮ็ดให้เฮากินได้แซ่บนะคะ อุลัวไปนำกันพี่น้อง อุลัวก็หมายความว่าเข้าเครื่องเข้าเส้นไปด้วยกันนะคะพี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ อิหล่าพากินกะมากินแซ่บๆยามเวลาเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า